สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดไลค์ใน Facebook กันค่ะวิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะเซิร์ชคำว่า K M k i h ก็ได้ค่ะสำหรับใครคะ่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะและใครคะ่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกคะ่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้คะ่ะเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลยชื่อผู้ใช้อีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านแล้วก็อย่าลืมติข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะหรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะก็สามารถลีกข้างล่างตรงนี้สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะเราก็จะกลับออกไปค่ะแล้วคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะเราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะวันนี้ก็จะเลือกเป็น f a c e b o o k ค่ะแล้วก็มาเลือกบนหมู่ตรงนี้ค่ะวันนี้จะใช้เป็นบริการแนะนํานะคะบริการด้านล่างตรงนี้สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่เราต้องการได้เลยนะคะแต่ก็ดูข้างหน้าด้วยเนาะเพราะว่าอันนี้มีหลายบริการรวมกันไว้ตรงนี้นะวันนี้เราก็จะเลือกเป็นถูกใจโพสต์ค่ะ ส่วนทางล่างตรงนี้ค่ะลิงก์ตรงนี้นะคะเราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเราเปิดโพสต์ขึ้นมาเลยโพสตต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะคะแล้วคลิกเข้ามาที่เวลาของโพสต์ค่ะแล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะนำมาใส่แถบเลยแล้วก็ใส่ปริมาณนะคะวันนี้ก็จะเพิ่ม100ค่ะข้างล่างก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดแล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย่ะม,มาขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ,สะแสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจํานวนเงินไม่พอนะคะก็สามารถทําตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะมาที่เมนูเติมเงินค่ะช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด5ช่องทางด้วยกันค่ะช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารเติมขั้นต่ำ1บาทสูงสุดไม่เกิน100,000บาทต่อครั้งมาเติม1,000บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก2%ด้วยนะคะแล้วก็มาใส่จํานวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะแล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นชิลเพค่ะเติมขั้นต่ยี่บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน1 0 0 0 0 0บาทต่อครั้งเมื่อเติม5,000บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก5%ค่ะเราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยอยากจ่ายผ่านทูมันนี่วอลเลทหรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้นะคะแล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะอันต่อไปค่ะก็จะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะเราก็สามารถที่จะล็อกเลขบัญชีตรงนี้นะคะแล้วก็ดำเนินการในแแอออปธนนนาาาคครรรรขขงงเเเเเให้้้สสสส็็ส็จจลลลย่ะวก มาใส่ข้างใต้ตรงนี้แล้วกดยืนยันข้างล่างตรงนี้ค่ะอันต่อไปค่ะเป็นแอป b a n ป p o w a l l e t ค่ะก็เช่นเดียวกันเลยนะคะดําเนินการแอปังงป p o w a l l e t จนเสร็จสิ้นเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะก็นาลิงก์ค่ะจากแอปังงป p o w a l l e t ค่ะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้แล้วก็กดยืนยันข้างล่างตรงนี้ไปได้เลยค่ะอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะแล้วก็สามารถอ่านคําแนะนําด้านล่างตรงนี้ดําเนินการตามไปได้เลยนะคะส่วนขวามือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองค่ะไปดูเมนูต่อไปค่ะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะะค ทางหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเราค่ะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทําการสั่งซื้อไปทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็กำลังดําเนินการอยู่นั่นเองค่ะ สำหรับใครคะ่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงก็สามารถติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้นะคะช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะช่องที่สองก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะสามารถคลิกแอดไลน์ line ตรงนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะพิมพ์คําว่า add เค m อิมขีดก็ได้ค่ะตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะเราก็มาเลือกคําสั่งซื้อนะคะใส่หรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปใส่ข้อความแล้วก,กดส่งตั๋วข้างล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ เมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนําเพื่อนค่ะเราก็สามารถที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะเราก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะหากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะเราก็จะรับอัตรค่าคอมมิชชั่นอีก5%ด้วยนะคะและในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะสามารถคลิกด,ดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะหรือว่าจะเข้า g o เก l ลเพจหรือแอปสโตร์และพิมพ์คําว่า k m MM m k g h c o m ก็ได้ค่ะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะ อนนี้ยอดไลค์ไม่มีเลยเนาะเดี๋ยวหอรีหน้าจอก่อนนะคะก็ออยังไม่ขึ้นค่ะเดี๋ยวรอทางเว็บไซต์เ,เขาดําเนินการสักครู่เนาะอย่างที่สถานะเขาบอกไปค่ะว่ากําลังดําเนินการอยู่นั่นเองนะคะเดี๋ยวให้เวลาเขาสักครู่ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของเราเนาะเดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งตอนที่ยอดไลค์ของเราขึ้นกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจากที่ไม่มีเลยก็ขึ้นมาเป็น142เลยค่ะหากเกินไปนิดก็ไม่ต้องตกใจไปเนาะเป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ k m m เอ็มคดทีเฮดค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมงา,ากเลยนะคะเราเข้ามาใช้เราเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสําหรับวันนี้ใครสนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะหากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสําหรับวันนี้ขอ ตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ